อ่าโอเคเราตักหอยใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ตกแต่งหน้าหน่อยนึงด้วยผักชีต้นหอมค่ะ ต้นหอมโอเคเสร็จแล้วนะคะเป็นไงคะน่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้คุณย่าจะพามาทำอส่วนค่ะเป็นเมนูที่ใครๆคิดว่าทำยากนะคะแต่วันนี้คุณย่าจะทำให้ดูแบบง่ายๆชิวๆเลยค่ะอ่า เราเริ่มต้นด้วยหอยนางรมนะคะสดค่ะตัวโตๆค่ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยว ไข่สองฟองนะคะ กระเทียมสับค่ะ อันนี้หอมซอยเอาไว้โรยหน้านะคะอันนี้แป้งมันค่ะ พริกไทยค่ะแล้วก็ ซอสปรุงรสซอสหอยนางรมและ ผงปรุงรสค่ะอ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หอยนางรมนะคะใส่ลงไปเลยที่ใครคิดว่าทำยากต้องไปทานร้านอาหารนะคะไม่ต้องไปแล้วค่ะ ค่ะนี่เราทำกินกันในบ้านกับลูกกับหลานนะคะสะอาดหอยนางรมตัวโตๆเลยค่ะอ่ะขั้นตอนง่ายๆต่อไปเลยนะคะเราใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะกระเทียมค่ะหัวใจเขาเลยค่ะกระเทียมพริกไทยเนาะอ่ะคนให้เข้ากันนะคะ พอคนกันเสร็จเข้าไปกันเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วนี่นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ต่อไปขั้นตอนที่เรียกว่าง่ายที่สุดก็คือแป้งมันที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวคุณย่าใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะแล้วก็คน คนค่ะเราไม่ต้องใส่เยอะ นะคะนี่เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินใครทานก็ติดใจมีคนมาขอสูตรเยอะและย่าตัดสินใจให้สูตรในคลิปนี้เลยค่ะอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวไปดูลงกระทะกันเลยค่ะอ่าจุดเตากันเลยนะคะเดี๋ยวเราทำอส่วนแล้วจุดเตาสองเตาเลยค่ะเพราะว่าวันนี้คุณย่าใช้กระทะร้อนค่ะ อ่าใช้กระทะร้อนนะคะเดี๋ยวเราก็เผากระทะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ เราก็ใส่น้ำมันพอดีย่ามีน้ำมันกระเทียมเจียวอยู่ที่บ้านก็ใส่ไป อ่า ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวและไข่สองฟองค่ะ นะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนอีกสักนิดนึงนะคะย่าจะใส่ไข่เลย อ่ะย่าใส่ไข่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องคั่วไข่ให้สุกก่อนค่ะ นะไข่เป็ดก็จะสวยนะคะ ลืมบอกไปว่าคุณย่าใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าถ้าไข่ไก่แล้วสีเขาไม่สวยค่ะ ไข่เป็ดเขาสีสวยนะคะ อ่าทีนี้พอไข่เราสุกแล้วใช่ไหมเราก็ใส่หอยที่เราผสมไว้เลยทีนี้ชืบ เห็นไหมแค่นี้ก็สุกแล้ว ง่ายเห็นไหมย่าบอกแล้ว หอยตัวโตๆค่ะ สุกสะอาดไม่ต้องกลัวรสชาติที่ย่าให้ไปทำทำทานได้จริงค่ะ อ่าทีนี้ เราก็ ผัดถั่วงอกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอ่าเราต้องทานถั่วงอกสุกค่ะ ถั่วงอกดิบไม่ดีอันตรายนะคะ มีสารอีโคไลอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ ผัดไม่ต้องเยอะนะคะ แค่สลด เอาละค่ะ เพราะว่ากระทะเราร้อนออส่วนเราก็เสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจัดจานกันเลยเนาะ อ่า เราก็ เอาเอากระทะร้อนเราขึ้นมาใส่ จานรองเนาะ อ่า โอเค ให้ปลอดภัย ให้ปลอดภัย เราก็ตักถั่วงอกค่ะ ใส่กระทะร้อนเราเลย ควันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ากระทะเราไม่ค่อยร้อนมาก ร้อนมากและยกยากค่ะ ใหญ่เยอะมากเลยนะคะ อส่วนเรา เยอะมาก หอยตัวโตๆเลยค่ะ เยอะมากค่ะ เพื่อนๆทายสิคะ จานนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ ค่าหอยนะคะห้าสิบบาท ไข่สองฟองค่ะ ถั่วงอกอีก สองสาม บาท จานจานนี้ลงทุนแค่ หกเจ็ดสิบ บาทเองนะคะ อ่าโอเค เราตักหอยใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตกแต่งหน้าหน่อยนึงด้วยผักชี ต้นหอมค่ะ ต้นหอม โอเค เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ?